โอเคทุกคนก็ วันนี้เรากลับมาเกม Wild Hearts ซึ่งอาจจะมีหลายๆคนที่แบบว่ามาดูใหม่ในช่องเราใช่ปะอาจจะยังไม่รู้นะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคลิปแรกของช่องเราอ่ะที่ลงอ่ะมันคือเกม Wild Hearts เว้ยทุกคนซึ่งทุกคนจะสังเกตว่าช่องที่ผมลงอ่ะ มันลงที่ part 7 8 9 10 11 12 13แล้วไปจบที่13ใช่ปะ แต่ว่าประเด็นหลักก็คือก่อนหน้านี้ผมเคย stream ใน Twitch มาก่อน แล้วมันไม่เก็บ คลิปย้อนหลังเอาไว้ให้เว้ยทุกคนผมเลยไม่มีคลิป 1-6 ซึ่งวันเนี้ย ผมก็เลยจะมาที่ทำการเล่นตั้งแต่ 1-6 มันให้เสร็จ โอเค นั่นคือสิ่งที่ผมจะทำงั้นเราก็มาเริ่มกันเลย Wild Hearts
ไปออนไลน์ครับแล้วก็
ซึ่ง เกมนี้ก็เหมือนจะอิสระนะแต่ก็ <laughs> ไม่ได้อิสระอย่างที่เห็น
เอ้ยมีคนอื่นด้วยเหมือนกันไม่น่าชูบื้อเบื้อเบื้อเบื่อ
มาเกมมันยังมีคนเล่นอยู่
เราไม่ได้เป็นห้อง VIP ห้องเดียว
ใช่ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะกลับไปเล่น Monster Hunter World ที่เปิดมาเป็นแบบว่า 5-6 ปีแล้วว่า Monster Hunter World อ่ะ
เนอะ
ก็ยังมีคนเล่นอยู่ก็ตามนะ
ห้องเรามีดาวเทียมอยู่ตรงนี้
ใช่ตั้งมันไว้ตรงนี้เลยเกลียดเอาไว้ที่อื่น
ป้าเก็บไอ้นี้ได้ด้วยยู ไปครับ บุยเบย
ก็ป้าป้าจ๋าหนูก็แนะนำให้กดไอตัวช่วยเลยนะ เดินไปก็กดเก็บของเรื่อยๆ
อ๋ออ่าฮะ
เดี๋ยวมันก็เก็บอะไรสักอย่างขึ้นมาเองอะ นั่นคือสิ่งที่ทำง่ายที่สุดในเกมนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่หนูเพิ่งคิดออก ไอ้ครั้งที่แล้วอ่ะป้าจ๋าที่หนูสามารถยิงปืนกลได้ขนาดนั้นอ่ะ มันเป็นเพราะหนูไอ้นี่นี่หว่าป้า หนูมีแบบไอ้ option ที่ทำให้ตีทีเดียวหินแตก
อ๋อฮะ
มันคือ orb rare ให้หนูได้มาเป็นแบบตีทีเดียวหินแตกได้เลยอ่ะ
เออนี่นี่นี่ไอ้นี่
ใช่เต่าทอง คือเต่าทองในเกมนี้ซึ่งการเก็บมันจะได้แต้มไป up skill เพราะฉะนั้นเจอมันก็กรุณาเก็บ
ป้าเจอจอแวบแล้วจอแวบ
จอแวบหมายถึงแวบแบบหนูเหรอพุบพับพุบพับพุบพับ
แวบแบบเผาใช่
แต่หนูก็มีบางที่อ่ะมันคือ ป๊าป๊าถ้าจำไม่ผิดคือตอนหนูเล่นครั้งแรกหนูไม่เจอนะฉาก
TMD มีคุณภาพ
ใช่ยิ่งอัพยิ่งกาก
นี่ไงเพราะว่าใช้ การ์ดจอนี้ไง ต้องเปลี่ยนเป็นการ์ดจอนู้นก็จะไม่มี
ใช่
ไม่ได้ทำมาเพื่อการ์ดจอค่ายเอ็น
เขาไม่ได้ทำมาเพื่อการ์ดจออะไรทั้งนั้นเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้เล่นเกมใช่ไหมทุกคน
การ์ดจอสัก เป็นเกมที่ไม่
<laughs> เขาทำมาเพื่อแบบให้ดื่มด่ำ
ทำมาเพื่อให้เล่น
<laughs> ทำมาเพื่อเน้นดูไม่เน้นเล่น
ไม่นะ ไม่ได้ใกล้เคียงเฮ้ยเก็บเลย
ใช่ไม่ได้ใกล้เคียงเลยไม่ได้ใกล้เคียงกับเกมที่น่าเล่นเลยสักนิดเดียว
เก็บโลด
ห่างไกลคำนั้นมากมากมากเลย เฮ้ยแย่แล้วเรา ไม่เหลือ stamina พอจะกลิ้ง
อ๋อทุกคนไอหลอดที่อยู่ข้างๆตัวโค้งๆมันคือ stamina เลยนะ ถ้าแบบ ฟันจนหมดแรงแล้วก็กลิ้งหลบไม่ได้นะ
ใช่ทุกคนอาจจะเคยเห็นมาจากเกมเซลดา
อะไรเนี่ยเราไม่สามารถปลดออกได้ดีไง
ปรากฏระหว่างสู้อยู่ด้วยเนี่ยโคตรเอา
เออ เออ
เฮ้ยฟันตูดแหกออกมามีของตก แต่ว่าข้อดีของเกมนี้ที่แตกต่างจากมอนฮันก็คือแม้ว่าจะทำอะไรอยู่มันก็กดเก็บของได้เลย ไม่เหมือนมอนฮันที่แบบว่าระหว่างฟันฟันอยู่ต้องเก็บดาบก่อนใช่ป่ะเก็บของได้
งานนี้คือ เก็บไปแล้วหรือยังไม่เก็บ
ยังมั้งป๊าต้องลงไปสวดก่อนเปล่า
อ๋อ only host can do this
อ๋อ
อ๋อ
Only host can do this
ป้า ต้องกลับไปเล่น ป้าต้องกลับไปเล่นของตัวเองอีกดี
ก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปเล่นของตัวเองก็ได้เปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมาเล่นในแบบหนูของทุกอย่างก็มี ของแบบหนูอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงในมุม
ก็ ป้าไม่สามารถปลดล็อกทำอะไรได้ไง ทำไมล่ะทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะเกม
เกมบอกว่านายต้องกลับมาเล่นของตัวเองด้วย
โอ้
นายจะมาเล่นแต่ของคนอื่นอย่างนั้นได้ยังไง
ไม่นะเราก็จะเล่นกับเพื่อนเราควรจะได้เก็บไง คนละอัน
แต่มันจะกลายเป็นกลัวเขากลัวว่าเราจะปั๊มเปล่าปาเพราะมันเก็บได้ครั้งเดียวนะอันนั้นน่ะ
ก็ควรจะเก็บได้ครั้งเดียวไง
ใช่หมายถึงว่าแม้แต่ตัว host เองก็เก็บได้ครั้งเดียวไง ได้ไหม
ของที่เก็บได้ครั้งเดียวก็เยอะแยะก็เก็บครั้งเดียวโพสก็เก็บครั้งเดียวแล้วก็เก็บครั้งเดียวก็จบไง
แต่ถ้าหนูไปเล่นของป๊าหนูก็เก็บได้อีกครั้งหนึ่งไงแล้วหนูก็ไปสร้าง
อ๋อ ก็ให้มันจบตั้งแต่
ID ใหม่แล้วก็มาปั๊ม
แมปป้าไปเลยอ๋อเพราะมันไม่จำข้อมูลนั้นเอาไว้ มันยากเกินไปสินะ
ใช่มันยากเกินไป นี่คือจะบอกว่ามันตายแล้วอ่ะอ๋อใช่ตกใจหมดได้เสียงเมื่อกี้นึกว่ามันตาย อุ๊ยโดนโซนิกบูม มันไม่ชนอ้วเรียบร้อยหรือเปล่า
มีคนชื่อ Bloody Bear เข้ามาพาว
เยี่ยมมากบัดดี้แบร์ มาทำให้เกมนี้มันสนุกยิ่งขึ้นไม่อยากจะบอกนะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงก็คือตอนหนูเล่นเนี่ยมัน ไม่มีคนเข้ามาช่วยเลย เล่นรอบนี้มีคนเข้ามาช่วยเยอะกว่าเดิมอีกอ่ะป้าเดินเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาแบบไปจอยห้องอื่นไงใช่ปะแล้วคราวนี้คือไม่มีทางเลือกละเห็นเปิดอยู่ห้องเดียวเว้ย
ใช่
ก็ต้องมาเล่นใช่ไหม ไม่มีทางเลือกอะไรให้เลือกมาก
สุดป้าต้องกลับไปวิ่งในแมปของตัวเองเพื่อ อย่างนี้ ป้าที่ไม่ได้เคยเล่นเกมนี้มาถึงแถวนี้ก็ ควรจะต้อง เป็นคนสร้างแมปให้เผามาแทนสินะ เห็นอยู่
ก็อาจจะใช่
ไปทางนั้นจริงๆอ่ะ
เพราะว่าตัวที่ชื่ออะไรนะตัวบ้านที่อัปเกรดจะได้เป็นของป๊าป๊าใช่ไหม
ใช่ นี่อะไรอ่ะสู้กับ มังกรเล็ก อ้าวเราตีได้ด้วย
เอ๊ะ อ๋อป๊าป๊ากำลังไปตีแบบตัว ข้างทางอยู่
<laughs>
โอ้งงมังกรเล็กอะไรวะ หน้าตาก็ออกจะเหมือนเดิม เฮ้ยอะไรอะไรไม่ได้ไม่ได้จะมาตีเราไม่มันโดน เราสร้างอันนี้ขึ้นมาแล้วก็โดนหลบขึ้นไปแล้วฟันลงมาหลบได้ไง เฮ้ยเพื่อนเล่นเป็นไอ้นี่เพื่อนเล่นเป็น ใช่ไหมนะ
Too easy
เฮ้ยมันโกรธแล้วน้องโกรธ ระวังรอบๆ เอ๊ ตัดของให้ดูเวอร์ลงมา โอ้เพื่อนฟันทุกอย่างขาดเลยเทหมด เอาเรื่อง ใช่เหรอป้าทำถูกแล้ว
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
หนูคิดเหมือนป๊าเลยว่าปล่อยเพื่อนบู๊ไปแล้วตัวเราเองก็ ใช่ไหมนะนั่งขุดของ จริงๆแล้วเราต้องปิดไม่ให้เพื่อนมาป่ะวะ ใช่ไหม แบบว่าต้องเป็นจอยเป็นโอลี่ป่ะเพราะ
เพื่อให้เกมมันไม่ง่ายเกินไป
ใช่เพื่อให้เกมมันไม่ง่ายเกินไป หรือเปล่า
อาจจะ เดี๋ยว ของเพื่อนทิ้งเอาไว้
น้อยเพื่อนก็เล่นต้องเล่นไปไกลในระดับอีกนิดนึงอ่ะ แน่ๆ ตายแล้วเรียบร้อยเดินไม่เห็นหน้า
Did it?
โอเคเราต้องไปเปลี่ยนหน้าตาห้องทุกคน
Prayers more often.
ครับ
อ้าวแล้วไม่เข้า cutscene ไปฟันข้างหน้าเหรอป๊า
ไม่นะ
เอามาฟันตูดมัน
เราต้องไปฟันหน้าถึงจะได้ cutscene ด้วย
เอ้าแต่ว่า
You know
หนูปกติฟันกดที่ตูดมันก็ ขึ้นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
สาระนา
Now, can you break this amber apart and set me free?
โอ้เพื่อน ชุดดูแบบเวอร์มาเลย ใช่มาหนูว่าเราต้องไปเปลี่ยนห้องก่อนให้เป็น friend only เท่านั้น
ใช่
ไม่งั้นมันจะ easy mode
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ cutscene เป็น cutscene อเพาคุยด้วย
ใช่แน่นอนแบบว่า cutscene เราใช้เรามาเล่นอยู่ในโลกเดียวกันแม้แต่ไอ้เพื่อนคนนั้นที่ก็จะมาติดอยู่ในโลกเดียวกันกับหนู เหมือนกัน
We should find Natsume as quickly as possible.
แล้วเราก็จะก่อนที่จะไปไฟล์อะไรก็ตามเราจะกลับบ้านกลับ warp กลับไปนี่ไปเลยเพราะป๊ามันกด map ขึ้นมาแล้วก็ teleport ลงไอ้นี่ได้เต็นท์
Really losing my touch if I can be caught by one of those balls of resin these days.
ไม่จำเป็นต้องเดินกลับให้ มันยาก
Got a lot of unusual karakuri up your...
เอ้า เข้าหมู่บ้านอบเด้งเข้า cutscene แป๊บหนึ่งใจเย็น
Yeah, you other did you? Well, what?
คุยรัวๆ
Any
ตลกที่มาติดอยู่ใน cutscene อเพาด้วย
ติดอยู่ใน cutscene โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกับเกม Wild Hearts ก็ ยังไง จะพยายามทำให้มันครบกับไปคลิปที่ต่อกับอันเดิมแล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อนครับ
ก็ ฝากช่องหมอปลาไว้ด้วยนะชื่อ Get Day บายบายครับ
บ๊ายบายครับ
สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเล่นกับใครสามารถติดตามรับชมที่ช่องกันได้เลย
Gunpaoder เลย